อืม
แล้วมื้อนี้น้องลี่กะ สิมาสัมภาษณ์น้องๆเนาะซึ่งตอนนั้นน้องลี่ก็เคยเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปไปเทื่อนึงละแต่ว่าน้องลี่อยากมาถามน้องๆว่าอันตอนนี้เรียนอยู่ห้องเดือละดิม
ห้องม.3
เค้กเด้
ม.1
ดากับม .1 น้องปานยังอยู่อนุบาลเด้อน้องปาน
ม .1 ม.3
อนุบาล3กับน้องบ่อนเนาะ น้องดีมเป็นคนแรกกันเลยเนาะ
แม่นก็
ถ้าอันมีโอกาสไปไทย <laughs> ติดต่อไปถ้ามีโอกาสได้ไปเรียนอยู่ไทยหรือว่า มีทุนไปนะอยากไปบ่น้องปานนี่อยากไปบ่ อยากไปเป็นหยังคืออยากไป
อยากไปเรียน
อยากไปเรียน แล้วก็ ถ้ามีผู้บ่าวไทยเด้สัถ้ามีผู้บ่าวไทยมาจีบเด้
ยังน้อยอยู่ตัวยังบ่ฮู้หยัง
น้องปานเอ้ย
เป็น
ถ้าน้องบอลได้ไปเรียนน้องบอลสิไปเรียนบ่ประเทศไทย
อ๋อ
บ่ <laughs> เป็นหยังคือบ่
มืออยากไปใช่ปะ
ยุ่งเหียนแล้วนี่ครับ
ฮะ
เรียนยุ่งเหียนนี่ครับ
เหียนอยู่เหียนอันนี้คักกว่าสัตว์อันนั้นอย่างบ่ฮู้
กลัวได้ขนาด
แม่น
แล้วน้องป่านเด้อยากเป็นอีหยังใหญ่มาเรียนจบมาอยากเป็นคือผู้ใด
เรียนอีหยัง ทหาร
อยากเป็นทหาร
อาหาร
น้องป่านก็อ
โอ้เข้าป่าตลอดทุกคน
ยากเป็นทหารเนาะ
แม่น
เข้าป่าตลอด
ทุกคน
สบายดี
สบายด
สีบายดี
สบายดีเบิดทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสมารวมตัวกับน้องๆอีกเทื่อนึง <laughs> เมื่อวานนี้ค่ะน้องเป็นเค้กเนาะมีแต่น้องดีมน้องด้าน้องปานอังเปาบอลมากินอันไก่จอนำแล้วมื้อนี้ตื่นทุ่งเช้ามาน้องดีมกับน้องด้าพัดเอาอัน
เกลียด
ตัวเครียดมาให้แล้วก็น้องเป็นเค้กก็มานอนเนาะมานอนเฮือนแม่น้องบอล มา ลิ้นแล้วก็มานอนนี่พี่เลยแล้วก็มื้ออื่น มื้อแลงเนาะ
แม่น
มื้อแลงมื้อแล้วก็มื้ออื่นไปโรงเรียนเนาะ
อืม
แล้วมื้อนี้น้องลี่ก็ สิมาสัมภาษณ์น้องๆเนาะซึ่งตอนนั้นน้องลี่ก็เคยเฮ็ดคลิป ไปเทื่อนึงละแต่ว่าน้องลี่อยากมาถามน้องๆว่าอันตอนนี้เรียนอยู่ห้องเดือละดิม
ห้องม.3
เค้กเด้
ม.1
ดากับม .1 น้องปานยังอยู่อนุบาลเด้อน้องปาน
ม .1 ม.3
อนุบาล3กับน้องบ่อนเนาะแล้วมื้อนี้น้องลี่สิมาถามน้องๆว่าถ้าใหญ่มาหรือว่าถ้ามีโอกาสหรือว่าได้ทุนไปเรียนต่อไทยสิไปบ่เนาะแล้วก็น้องๆหันมีถ้าบ่ได้ไปถ้าบ่อยากไปเรียนต่อไทยหั้นนะอยากไปเรียนอยู่ประเทศเดอหลายที่สุดเนาะ
อืม
มาเดี๋ยวสิเฮาสิมาเริ่มถามน้องดีมเป็นคนแรกกันเลยเนาะ
แม่นก็
ถ้าอันมีโอกาสไปไทย <laughs> ติดต่อไป ถ้ามีโอกาสได้ไปเรียนอยู่ไทยหรือว่า มีทุนไปนะอยากไปบ่
ก็อยากไปเนาะเพราะว่าอยู่ชนบทก็แบบอยากไปเปิดหูเปิดตาแบบประเทศอื่นแด่ก็แบบเห็นแต่อยู่โทรทัศน์ก็แบบประเทศไทยก็อุดมสมบูรณ์งามแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวบ่อนแบบมีบ่อนชมบ่อนหยังหลายบ่อนหั้นเนาะ
เท่านั้นล่ะก็คืออยากไปเนาะ
แม่น
แม่น เพราะว่าอันนี้ประเทศไทยมันแบบใกล้เคียงเป็นพี่น้องเดียวกับประเทศลาวก็แบบเข้าใจกันง่าย
เออเนาะภาษาแบบค่อนข้างว่าคล้ายคือกันเลยแบบ
แม่น
ถ้าเฮาไปเฮาสิได้เรียนกะแบบมันบ่ได้เรียนแบบทุกๆโตคือ <laughs> ลานลมทุกๆโตแบบคือภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษถ้า เฮาบ่เรียนแท้ๆนี่เฮาก็บ่ได้เลยไทยนี่เฮาบ่เรียนแต่ก็ยังเว้าได้ทุกคนเว้าได้แล้วได้ตอนนี้ทุกคนเว้าได้แล้วแม่นบ่ภาษาไทย
แม่น เว้าได้เนาะ
ก็ได้แล้วค่ะ
พูดได้แล้ว
พูดพอได้ฟังออกแต่ว่าสิให้เก่ง 100% ก็บ่แม่นเนาะ
แม่น
มาน้องเพนเค้กบัดนี้นะถ้ามีโอกาสได้ไปเรียนไทยอยากไปบ่
อยากไปอยู่เห็นแต่นำโทรศัพท์ อยากไปไทยเด้เนาะเหียนเจอสิไปบ่บ่ฮู้คือกันทุกคน
เออ ถ้าอันแบบถ้าบ่ได้ไปเรียนต่อไทยเด้อยากไปประเทศเด้อสมมุติว่าบ่มีตัดไทยออกสินะ
บ่มีประเทศไทยหวะ
บ่มีประเทศไทยสมมุติสินะ
ประเทศไทยไปประเทศ
แล้วอยากไปประเทศเด้อ
ก็อยากไปประเทศจีนนะแบบประเทศจีนก็เห็นแบบเห็นคนเขาแบบไปเรียนหลายคนแล้วเขาก็แบบได้ภาษาจีนแด่ภาษาอังกฤษแด่แบบ
อืมแม่นอยากไป
ก็มีแต่คนเก่งๆเนาะไปแล้วก็
เออ
แบบ
หาระบ่ได้อันเด้อเลย
อยากเรียนเก่งคือเพิ่นแด่ <laughs> แม่น
ถ้าบ่มี ถ้าบ่มีทุนสิได้ไปเรียนอยู่เวียดบ่เนาะ พอทุบครึ่งเด้
แม่น
เออว่ะ
จัง
500,000 500,000เฮาละอยู่เวียดก็50
แม่นจั่งใดก็ฝากทุกคนไปติดตามช่องดีมดาสาวน้อยลองสานแด่
เออ ไปติดตามน้องๆนี่เด้อเนาะแล้วก็น้องด้าดิถ้าได้ไปอยากไปบ่
ด้วยนะคะทุกคน
ยาก เพราะแบบอยู่ไทยแหล่งท่องเที่ยวงาม ก็เลยแบบอยากไปเห็นเธอก็ไปถ่ายเอา
เออ
ก็งาม
อย่าโฟกัสจากด้านหลังของพวกเรา <laughs> หลานเนาะทุกคน แล้วถ้าบ่ได้ไปไทยเดี๋ยวอยากไปสิเด้อ
ก็อยากไปจีนแล้วก็ไปเวียดคือสิคัก
เออ
ไปจีนคือสิคักแต่จีนนะ
นี่ก็คือความฝันของน้องๆเนี่ยน้องป่านนี่อยากไปบ่ อยากไปเป็นหยังคืออยากไป
อยากไปเรียน
อยากไปเรียน แล้วก็ถ้ามีผู้บ่าวไทยเด้สัถ้ามีผู้บ่าวไทยมาจีบเด้
<laughs> ยังน้อยอยู่ตัวยังบ่ฮู้หยัง
น้องป่านเอ้ยยังบ่ฮู้อิหยังเนาะทุกคนถ้าน้องลี่ได้ถ้ามีโอกาสไปเรียนอยากไปเรียนอันเด้อ
ดีมะดิมก็แบบ
เออเอาเทื่อละคนเนาะน้องดีมก่อน
อันดิมแม่นความฝันตั้งแต่น้อยแม่นอันบ่ได้เป็นตำรวจก็ต้องเป็นทหารสองอย่างไงเนาะ
โอ้ยโอ้ยอังเปา เออ
บ่ได้อันแต่น้องดิมก็อยากเป็นทหาร
เอออยากเป็นทหารน้องบอนเด้ น้องบอนในฝั่งลินมานี่ไหม มานี่
ภาษาอังกฤษแล้วเป็น
ถ้าน้องบอนได้ไปเฮียนน้องบอนสิไปเฮียนบ่ประเทศไทย
อ๋อ
บ่ <laughs> เป็นหยังคือบ่
มูเลยอยากไปใช่ปะ
อยู่โรงเรียนแล้วครับ
ฮะ
เรียนอยู่โรงเรียน
เหียนอยู่เหียนอันนี้คักกว่าสัตว์อันนั้นอย่างบ่ฮู้อย่างเนาะทุกคน
แม่น
น้องดีมกับน้องด้าแม่นอยากไปเหียนน้องด้าแม่นน้องดีมเนาะอยากไป
เลย
เป็นตำรวจ เนี่ยน้องแพนเค้กเด้
ตำรวจ
อยากไปเรียน อันแพทย์อะนะคือ บาดสิจับเข็มยาคือสินั้นอยากไปซักมันอยากไปเรียน
ลูกก็อยากไปเหียนห้องเหียน
เรียน
อันนั้นนะ
อันก็
สักยาเอ้ยเป็นหมอ
เอออยากเป็น
ไปเป็นหมอ
พยาบาลประมาณ
แพทย์เป็น
พยาบาล
เออ
พยาบาล
ลูกก็อยากไปเหียนห้องเหียนอัน ตก ครูนั่นก็ ตกครูอัน ครูบาเอียน
เออว่ะแล้วก็น้องด้าเด้
ห้องเหียนลุงกงเด็ก น้องดาอยากไปเพราะว่าน้องดาความอ่านแต่น้อยว่าอยากเป็นหมอแต่ว่า มีอย่างเดียวที่ย้านผี
ยานเข้มยาอุ้ยบาดเพิ่นสิซักเข้าไปนะเบิ่งมือนี่เส้นก่อน
ทางย้านผีทางย้านตอนแบบยามแล้วเห็นห้องเย็นเลย
เออเนาะแบบโรงหมอใหญ่ๆหั้นสิมีห้อง
ไปตายอยู่ในนั้น
อืม
เย็นเลยเนาะแต่ว่าอยู่เมืองเฮานี่ยังบ่มี
แม่น
มันบ่ม
บ่มี
ทุกคน
ี
อยู่เวียงนี่ก็บ่ฮู้คือกันน่าจะมีติเนาะ
น่าจะมีหรือว่าบ่มีก็บ่แน่ใจ
น้องดาความฝัน
อืม
น้องดาความฝันแต่น้อยเลยอยากเป็นแพทย์อยากเป็นแต่แพทย์เพื่อแบบพ่อแม่เจ็บเป็นแล้วปัวได้หั้นนะ
แม่น
อืมแล้วน้องป่านเด้อยากเป็นอิหยังใหญ่มาเรียนจบมาอยากเป็นคือผู้ใด
เรียนอิหยัง
ทหาร
อยากเป็นทหาร
ทหาร
เออน้องป่านก็อ
โอ้เข้าป่าตลอดทุกคน
ยากเป็นทหารเนาะทุกคน
แม่น
เข้าป่าตลอด
ผู้หญิงก็เป็นทหารได้
บ่อันทหารอันเป็นทหารผู้หญิงส่วนหลายเพิ่นบ่ให้ไปเนาะมีแต่เฮ็ดแบบเวียกอยู่ห้องการ
ได้ก็ อืม เวียกอยู่ห้องการแบบบัญชีบ่อิหยังกันว่ากันไปเนาะสำหรับความฝันของน้องๆก็ประมาณนี้แหละเด้อทุกคน
อืม
สอรี่เด้
สลี่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปถ้ามีทุนไปก็อยากไปอยากไป เรียนอยากไปเป็นแพทย์
โอ้เป็นแพทย์เป็นหมอ
เอออันนั้นก็แบบ
เป็นพยาบาล
ใจมากนะทุกคนถ้าใจแท้ๆก็อยากเป็นสาวเอ เนาะ
แม่นแน่
แม่น
แต่
แต่คือสิแบบบ่เป็นบ่ได้ดอกมัน แบบค่อนข้างยากเลยเปอร์เซ็นต์น้อยๆที่สุดที่สิได้เป็นหั้นนะแต่ถ้าไปเรียนไทยนี่ก็แบบมีโอกาสสูงเลยแหละถ้าเราแบบอยากไปแท้ๆหั้นนะเราก็แล่นไปบ่ฮู้แต่
อืม
สอรี่
ตอนนี้หั้นก็ยังไปได้แล้วไทยนะสำหรับนักศึกษาถ้าเราสิไปเที่ยวนี่ก็ไป ค่อนข้างใช้รายจ่ายค่อนข้างสูงพู้นแหละ
อืม
สอรี่อันแอร์หั้นนะแม่นตามอยู่เครื่องบินหั้นนะ
อืมสาวแอ
แม่นแน่
นั่งดีมกว่าตอนนั้นก็อยากเป็นอยู่แต่แบบเออความฝันแบบสาวแอะว่าคือบ่แบบมันสูงเกินไปเอื้อมบ่ถึงอะนะทุกคนแบบมันเข้ายากแล้ว
เนาะ
แม่
ก็เลยเออเป็นตำรวจแบบพวกนี้
เออเข้ายากต้องได้ใช้ทุนสูงแล้วก็อีกอย่างก็มาตรฐานความสูงความงามความรู้นำ
แม่น แล้วก็เลยแบบเออถ้าบ่มีหยังพอแล้วก็เอ้ยอย่า
เออเนาะเป็นเท่าที่เราเป็นได้
<laughs> เอื้อมบ่ถึงเนาะ แม่น
<laughs> ก็พอแล้วเนาะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้เลยเด้อทุกคนสำหรับคำตอบของน้องๆเนาะน้องสำหรับน้องลี่เคยเฮ็ดคลิปเว้าไปเทื่อนึงแล้วว่า
แม่ แม่ แม่น
อยากไปเรียนอยู่ไทยตั้งแต่ยังบ่ทันจบม.7 แล้วก็อยากขอทุนไปเรียนอยู่ไทยเนาะหลังจากที่จบม.7 มาแต่พอดีโควิดมาก่อนช่วงนั้นน่ะ แล้วก็เลยว่า
แม่นทุกคน
อยู่ซื่อๆ
ก็ฝากทุกคนไปกดติดตามช่องดีมด้าสาวน้อยร้องสารเด้อ
แม่นซ้อมดีมดาสาวน้อยร้องสาร
ไปกดติดตามน้องๆเพื่อให้น้องๆผ่านกดไวๆเด้อทุกคน
ผ่านแล้วแต่เงินบ่คืน
เออยังเออเนาะยังอีก ยังแต่บ่ได้เงิน YouTube ทุกคน
แม่น
ก็ไป กดติดตามน้องๆเพื่อให้น้องๆมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนี่เด้อทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้
ก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ
พวกเราก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน หลังจากนี้ก็สิพากันไปกินข้าวสวยแล้วเนาะน้อง
แม่น
<laughs> มามืดมาเทื่อเดียวอยู่จำข้ามรถนะ
เฮ้ยมาดูจนถึง
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนี่เด้อทุกคน เดี๋ยว
แม่น
แม่น
เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
บาย
แอน